สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลามือใหม่ ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะไปรีวิว อุปกรณ์ตกปลา นะครับ นั่นก็คือ คันแล้วก็รอกนะครับรอกหยดน้ำหรือว่ารอกเบสนี่แหละครับ สำหรับทริปนี้ก็ทำออกมาเพื่อนานามือใหม่นะครับ มือใหม่ ใหม่จริงๆนะครับ เหมือนผมก็ใหม่นะครับ ปกติแล้วผมก็ตกแต่ใช้ spinning นะครับ ส่วนนานามือเก่าแล้วมือเก่าก็ ผ่านไปก่อนก็ได้ <laughs> ผ่านไปก่อนนะฮะ ก็ จะมารีวิวให้ดูว่า รอกเนี่ยทั้งรอกและคันเนี่ยผมก็สั่งในออนไลน์นะครับ ปกติซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยสั่งในออนไลน์นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นต้องเจอกับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สั่งมาก็คือรู้สึกว่าดีนะครับ ก็คือ ตัวคันเนี่ย ก็ ยี่ห้อนินจานะครับคันนะครับดูคันก่อนนะครับ ยี่ห้อนินจานะครับ เบามากเลยครับเบา คัน6ฟุต6นะครับ6ฟุต6นะครับ6ฟุต6 2ท่อนนะครับ2ท่อน6ฟุต6 2ท่อนนะครับนี่ครับ ก็ เวทก็10 20 20นะครับผมก็ จะเอาเวทแข็งนะว่าอาจ จะ ชโดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ปกติก็ตีเล่นอยู่8-16นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะก็ เอาเป็นว่าเวทก็เนี่ยนะฮะก็10 20นะครับ ก็ คันเนี่ยเป็น ค่อนข้างเบาเบามากแล้วก็ผมก็ชอบนะครับเป็นงานที่แบบชอบมากเลยตั้งแต่มีซื้อคันเบ็ดเนี่ย ชอบตัวนี้มากที่สุดนะครับ มันเป็นงานละเอียดละเอียดจริงๆนะครับ ละเอียดจริงๆนะครับนานาก็ เนี่ยฮะตามที่เห็นนะครับเป็น มิเนียมนะครับเป็นมิเนียมตัวที่หมุน ขึ้นลงแล้วก็ตัวนี้เป็นฟองน้ำแข็งหน่อย ไกด์เนี่ยเขาวางมา9ตัวเลยนะครับเนี่ย ไกด์นะครับวางมา9ตัวนะครับผมนับให้ดูนะ นี่คือ1นะครับ นี่ นะครับ6ฟุต6นะครับ วางไกด์มา9ตัวนะครับ เนื้อแบงค์เนื้อกาไฟนะครับตัวนี้นะครับคันเหนียวนะครับ เป็นคันที่ผมชอบมากที่สุดนะครับมัน คือมันงานมันละเอียดนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ย ก็ทั้งสองอย่างนะครับก็ผมก็มือใหม่นะก็ <laughs> ไม่ได้สั่งอะไรแพงมากก็คือไม่เคยจับเลยก็เลย จับตัวนี้แหละ ตัวรอกหยดน้ำนะครับตัวแรกเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ราคาอยู่ จำได้ก็ประมาณ2อย่างเนี่ยก็คือ2อย่างนี้ก็ ทั้งรอกทั้งคันเนี่ยก็900 บาทนะครับรวมเบ็ดเสร็จนะ ที่ส่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู รอกนะครับรอกเนี่ยก็เป็นรอกของ ก็ของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เขาแหละนะฮะเจ้าดังเขาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ก็คือเป็น นี่ฮะรอบก็รอบ7นะครับ เป็นรอบ7นะครับ รอบ7ลองดูนะฮะรอบ7แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน ครับข้างในก็ นี่พอดีผมใส่สาย PE ใส่สาย PE 2ใส่ไปแล้วครับพร้อมที่จะออกงาน นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยไม่เคยตีคือจับมา เฉยฮะเพิ่งจับลูกๆคำๆนะฮะก็ นี่ฮะข้างในเนี่ยรอบก็เป็นประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ย งานก็ งานจีนนะเนาะครับ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าก็ดีมันก็คุ้มราคาฮะมันไม่มีที่ไหนที่จะซื้อได้นะ300 กว่าบาท300นะ รวมส่งก็400แล้วกันคือ2อย่างเนี่ย900ไม่ถึง900แต่ผมตีกลมๆก็900นะครับ ตัวก็เป็นพลาสติกนะเป็น พลาสติกแข็ง นะครับ ตัวทั้งหมดเนี่ยก็พลาสติก แต่ คือในสเปคเขาแจ้งว่าเป็น กาไฟแข็งนะตัวนี้ก็แจ้งเป็น มิเนียมนะฮะแต่ผมดูเนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับ ลูกปืนก็10เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน บอก17+1นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรอกนะครับแต่ว่า ผมก็เฉยๆนะก็ ถือว่าคุ้มอยู่แต่ว่าไปตีแล้วจะฟู่ไม่ฟู่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็พอดีใส่สาย PE จะไปลองดูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็900 บาทนะครับ2อย่างแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไป เทสนะครับก็จะใช้เหยื่อพวกนี้แหละฮะเหยื่อปกติเหยื่อเนี่ยผมเหยื่อมันก็มีเยอะแยะนะฮะผม ก็ ลำพังของเหยื่อเนี่ยซื้อเบ็ดดีๆรอกดีๆก็ได้เยอะเหมือนกันนะฮะก็เหยื่อก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นของ ซื้อมาตีกับสปินนิ่งนะครับเป็นอันนี้ก็ ใบพัดนะครับ นี่ฮะก็ เหยื่อก็ค่อนข้างเยอะหน่อย ซื้อไปก็ซื้อมาที่จะไป ตีกับ spinning แต่ว่าผลงานก็มีเยอะนะฮะผลงานก็มี10 20ตัวนี้ก็เล่นชะโดมาแล้วนะฮะ แล้วก็เลยอยากจะเล่นรอกหยดน้ำนะครับก็เลย เข้าไปดูในเว็บต่างๆก็เลยเนี่ยแหละฮะ ทีนี้ว่ายังไม่ได้ไปลองก็เดี๋ยวจะไป มีโอกาส เร็วๆนี้ก็จะไปลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมา รีวิวให้ดูว่าตีแล้วมันเป็นยังไงนะครับสำหรับคันเนี่ยก็ยังเน้นย้ำนะผมชอบมากเลย นะครับคันสวยมากนะครับคัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับน้าๆที่จะ ซื้อก็ ลองหาดูได้นะครับใน ออนไลน์ใน เน็ตนะครับใน Shopee อะไรพวกนี้ก็มีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับน้าๆที่กดเข้ามาดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ